แต่ว่าก็ไคแน่อยู่มื้อเช้าลงไลฟ์ก็เห็นอยู่หมื่นกว่าวิวอยู่ เอ้า คลิปเขาจบล่ะ เบิ่งคลิปได้อักจบแต่ยามใดบัดนี้ ว่าจั่งใดน้อบัดนี้ อืม ขอบคุณเด้อจะเด้อขอบคุณพี่น้องสุขทุกคนนะคะ อ๋อมีร้อยกว่า ก็สิพอได้แน่อยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเลาะมาชมด้วยนะคะ แม่งไผแน่บ่ทันได้ไปหานี่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเด้อจ้ะพี่น้อง จักยากจักง่ายแล้วแม่ใหญ่เว้เอ้ย อยู่จังสิว่าจักข้าวสิลง ขอบคุณนะคะ พาพี่น้องมาแวะปลาแวะปลาจ้ะพี่น้อง แวะก็เอาไว้ทาทอดถ้ามีแดดเนี่ยก็เบ้ยๆแดดหนึ่งเนาะ อันนี้ รุ่นนี้ก็เอาไว้ ถ้าหนึ่ง เขาไปหาพี่น้องก็มีแต่ว่างลืมยามเฮ็ดเวียกเนาะ บ่ลืมก็บ่ได้มันบ่มีเวลาสิได้แล่นได้เลาะ เข้าไปก็ปักหลักเย็นกีรี ถ้ากินข้าวคลุกกะปินำเขาอยู่นี่ เขาว่าสิเอาข้าวคลุกกะปิมาให้บ่ทันได้กินข้าวง่ายเด้ปกติบ่ได้กินสวยปานนี้เด้มัน ตัวนี้มันสวยเติบแล้วเด้จักโมง พาดเก้าโมงแล้วนี่ ว่างก็เหยียบเงียงปลาขะแยง จ้ำแจแด ปวดตีนอยู่นี่ เงียงมัน อืม ปักมือเลย หงายใส่ตีนคนดีดีเงียงป่า ขอบคุณทุกคนนะคะสี่สิบโมงแล้วจ้า เมียน เกือบสิบแล้วนี่ ถ้าได้กินข้าว อันรอพอไว้ก็สิลงไหลนี่ก็สิกินก่อนล่ะ อัน เขาสิเอาข้าวคลุกกะปิมาให้ก็คือยากไหม น้องสาวทักมาว่าสิกินข้าวคลุกกะปิบ่เขาสิเอามาให้ ก็เลยว่ากิน ก็เลยรอๆอยู่นี่ อันนั้นก็ไปเฝ้าผัวได้ผัวก็นอนอยู่โรงพยาบาลของ ไอ ซี ยู ทางผู้พี่ก็ นอนอยู่เฮือนจักหัวสิลุกทางใด เรียนไปเฝ้าผัวกลางเว้นกับเฝ้าพี่กลางแลงกับเฝ้าผัว ผู้น้องสาวนั่น ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ สำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะไปแล้วนะคะทุกคนไลฟ์หน้าค่อยเจอกันใหม่เอ้าคุณยายสวัสดีค่ะโอ้ยคุณคุยกับคุณยายจักนาทีก่อน <laughs> ว่าได้แนมเห็ดปลาเห็ดปลานี่ เหลือซ้ำนี่ เนี่ย เห็ดไปนำขายไปนำคุณยาย อืม <laughs> ตัวนี้ป้าเนื้ออ่อนกับปลากา เอาไว้ถ้าหนึ่ง กับปลาดุกหนึ่งตัว ปลานางไหมปลานางคือปลาเสื่อม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยายที่มาทีหลังขอบคุณน้องนงพรขอบคุณน้องเก๋ขอบคุณน้องมาด ขอบคุณน้องเคนขอบคุณ น้องนงพร ไปอีกเนาะเท่านี้ละเนาะ ไปแล้วเด้อจ้าบันนี้เด้อทักทายเด้อจ้าเด้อรอแน่รอแน่พอนะ <laughs> ป้าสวยๆแม่นจ้าคุณยายขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดเลิฟให้ในเด้อขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจขอบคุณนะคะไปแล้วนะคะ เห็ดป้าก่อนหิวเขาวนำ <laughs> ทำ